ตื่นมาคุย มาถึงอันนี้กันบ้างนะฮะ เราได้มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับช่วงเวลาเช้า ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารเช้า หรือว่าการออกกำลังกายนะฮะเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยหันมาใส่ใจกับช่วงเช้า
ค่ะ
ซึ่งเป็นการใช้ช่วงเวลาดีๆ กับครอบครัวจะ 15 นาที 30 นาทีก็ดีนะฮะ ต้องมีเวลาร่วมกันสักนิดนึง เพราะว่าอาหารเช้าต้องบอกอย่างนี้นะฮะ เป็นอาหารที่สำคัญที่สุด เราไม่อยากทุกคนเนี่ยละเลยในช่วงเวลาตรงนั้นไปกับอาหารมื้อเช้า
ค่ะ
รวมไปถึงการแนะนำการออกกำลังกายง่าย ๆ ที่สามารถทำเองที่บ้าน เช่น planking ที่เราก็เคยทำกันไปแล้วครั้งก่อนนะครับ
ค่ะ
กับแคมเปญที่ตื่นมาคุยร่วมกับ เนสท์เล่ จัดแคมเปญ Nestle Warm Up Thailand มีผลตอบรับดีมากเลยนะครับ เพราะว่าอย่างเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของแคมเปญ Nestle Warm Up ด้วย
ค่ะแคมเปญนี้นะคะก็มีนักแสดงในวงการให้ความสำคัญกับช่วงเวลาเช้าที่สำคัญแบบนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ในงานนี้ค่ะเราก็ได้คุณแม่คนเก่งนะคะพี่อ้อมพิยดาแล้วก็น้องนาวานะคะลูกสาวพี่อ้อมค่ะมาร่วมงานเปิดตัวแคมเปญ Nestle Warm Up รับวันใหม่ส่งเสริมให้ทุกคนในครอบครัวเปลี่ยนช่วงเวลาเช้าที่เร่งรีบให้เป็นช่วงเวลาที่มีคุณภาพค่ะด้วยการเตรียมอาหารเช้าที่อร่อยแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการให้กับลูกๆ
ครับ
ใช้เวลายามเช้าอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันอย่างมีความหมายนะคะเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันอบอุ่นเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเรื่องดีๆตลอดวันค่ะโอ้ดีจังเลยอ่ะ
ดีมาก
พร้อมแบ่งปันเทคนิค
อืม
warm up ยามเช้าอย่างที่พี่ไก่บอกไปแค่ขยับเขยื้อนอะไรก็ว่ากันไปนะคะของครอบครัวจุธารัตนกุลด้วยค่ะ
ครับ ครับ และกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะเราก็เลยอยากจะชวนคุณแม่ทุกคนนะครับร่วมมาสร้างช่วงเวลาคุณภาพให้กับเด็กได้มีพัฒนาการทางอารมณ์และมีจิตใจที่อบอุ่นแข็งแรงติดตามข้อมูลเพิ่มเติมแคมเปญนี้แล้วก็กิจกรรม Nestle Warm Up รับวันใหม่ได้ที่ Facebook Good Food Good Life by Nestle Thailand
ค่ะ
Thank you.
ใช่ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมดีๆนะคะ คือกิจกรรมในยามเช้าของครอบครัวเนี่ย คืออยากที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยถ่ายรูปนะคะ ในกิจกรรมครอบครัวที่ทำด้วยกันตอนเช้าไม่ว่าจะทานอาหารเช้า หรือว่าออกกำลังกายด้วยกัน หรือว่าทำกับข้าวด้วยกันนะคะแล้วก็โพสต์ใน
ค่ะ
Instagram แล้วก็แฮชแท็กนะคะว่า
ครับ
good morning ยังไม่หมดแค่นั้นแฮชแท็กว่า
อ่า
Nestle Warm Up นะคะ แล้วก็แฮชแท็กอีกว่า Warm Up Thailand ซึ่งเราจะมีผู้โชคดีเนี่ยสัปดาห์ละ
อืม
2 รางวัล
ครับ
ค่ะ
ทางทีมงานเนี่ยจะติดต่อกลับไปเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทำกิจกรรมยามเช้าร่วมกันอย่างที่บอกไปทำอาหารเช้าด้วยกัน
อ่า ครับ
ทานอาหารเช้าด้วยกัน หรือว่าออกกำลังกายด้วยกันนะคะ เป็นการสร้างสัมพันธไมตรีของครอบครัวนะคะ
อืม
อืม
แล้วเดี๋ยวอังคารหน้าเราก็จะมีกิจกรรมแบบนี้มีเกี่ยวกับอาหารเช้ามาฝากกันอีกนะคะ
ค่ะนี่นะมีแจกกุ๊กไก่ด้วยนะใช่ไหมเขาเรียกกุ๊กไก่นี่ไง
ครับ นี่ตอนแรกก็ชี้มาบอกว่าแจกไก่ตกใจมาแจกฉันทำไม
ดีจังเลยอ่ะ ไม่ใช่แจกกุ๊กไก่
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> ไม่ได้มอบให้คุณว่าจะแจกให้คุณผู้ชมนี่อันนี้
อ่า
สำหรับต้มไข่ในไมโครเวฟ
ต้มไข่
เออ
ดีจังเลยอ่ะ
ใช่บางทีต้มแล้วไข่ระเบิดไงเคยไหม
มันระเบิด นี่ไง
นี่ไงอันนี้ไม่ระเบิด
โห
พวกเราปฏิบัติการ
คนละอัน
รวบกุ๊กไก่
<laughs> เก็บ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 
ไรกุ๊กกวบ
อยากได้มากหล่นเลยคุณ
อย่างเงี้ยเด็กชอบนะเอาไปให้ออม้
ดีจังเลยอ่ะโอ
จริง
มี่ให้ลิยาอย่างงี้
ออมมี่จะชอบมากเลยมีไหม
ได้สองฟองด้วยคุณ ตัวหนึ่งได้ 2 ฟอง
ใช่
เพราะว่าอะไรล่าสุดอย่าไปบอกใครนะรู้กันแต่เรา
บอกว่า
คือเอาไข่อะ
เออ
เข้าไปในไมโครเวฟ
แล้ว
แล้ว
ไม่ได้ใส่เครื่องอย่างเงี้ยแล้วถามสิ
เป็นไงกระจายสิ
ระเบิดสิ
ระเบิดตุ้ม
<laughs> ขี้เกียจเช็ดซื้อใหม่
ซื้อไข่ใหม่หรือซื้อไมโครเวฟใหม่โอ้
ซื้อไมโครเวฟใหม่มัน
ไม่
ย
เลอะอ่ะมี
เพราะอันนี้ยังดีนะระเบิดในตู้นะบางคนเขาเปิดมาปุ๊บระเบิดใส่หน้านะคุณ
ไมโครเวฟเลอะ อุ้ยเหรอโอ้โห
จริงๆ แต่ว่าอันนี้ดีกว่า ตื่นมาคุย